มาดูเรื่องนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดตรังเห็นคลิปแล้วก็งงสงสารชาวบ้านแถวนั้นด้วยเพราะว่ามีกระบะแต่งซิ่งนะคะคือขับรถเข้าไปจอดอยู่กลางตลาดเนี่ยค่ะที่คนเข้ามาซื้อขายของกันอยู่ปกติแล้วก็เริ่มเลยทั้งเบิ้ลเครื่องเบิร์นยางเห็นควันไหมคะ
อา เขาต้องการโชว์อะไรหรือเปล่า?
ก็ไม่รู้คือตอนนั้นนะดูคลิปไม่รู้จริงๆดำคลุ้งฟุ้งไปหมดเลยอะค่ะเนี่ยนะคะอยู่ที่เซ็นเตอร์พอยต์ในจังหวัดตรังก็ยังทำอยู่อะ
เออ นึกว่าจะไป
ทำไปเรื่อยๆ
พี่เขาเป็นอะไรเปล่า?
ทำ ก็คิดดูแล้วกันว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาจะงงขนาดไหนเสียงก็ดังสูดควันเข้าไปอีกนะคะตอนนั้นนะคะก็มีทั้งรปภเนี่ยทั้งเป่านกหวีดไล่เห็นไหมเป่านกหวีดไล่ก็แล้วอะไรก็แล้วในที่สุดพี่เขาก็ไปพอไปแล้วเนี่ยไปดริฟต์รถต่อด้วยนะไปดริฟต์รถข้างหน้าต่อด้วยคืออันตรายจริงๆอะค่ะที่สุดแล้วนะคะจับได้คนขับกระบะก็คือนายวิมลแซ่จู้ฉายาเบนซ์เรซซิ่งเมืองตรัง
เออ อ๋อ โอ้โฮ
ไปชื่อซ้ำกับเขาอีกอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะสารภาพว่าเสพยาบ้ามาสามเม็ดแล้วก็เครียดมีปัญหาครอบครัว
อืม
ก็เลยมาระบายอารมณ์มาเบิ้ลเครื่องสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเขาสรุปแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาไปตามระเบียบทั้งเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ขับรถโดยประมาทนะคะ
เออ ชาวบ้านก็กังวลตรงนั้นน่ะ คนเยอะนะตลาด
ใช่